มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมาระโก บทที่สิบหกข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบห้า ความว่า หลังจากที่ทรงกลับคืนพระชนชีพตอนเช้าตรู่วันต้นสัปดาห์แล้ว พระเยซูเจ้าทรงแสดงพระองค์แก่มารีชาวมักดาลาเป็นคนแรก นางคือผู้ที่พระองค์เคยทรงไล่ปีศาจเจ็ดตนออกไป นางจึงไปบอกผู้ที่กำลังร้องไห้เป็นทุกข์ซึ่งเคยอยู่กับพระองค์ เมื่อเขาเหล่านั้นได้ยินนางพูดว่า พระองค์ยังทรงพระชนอยู่และนางเห็นพระองค์แล้วเขาก็ไม่เชื่อ หลังจากนั้น พระองค์ทรงแสดงพระองค์ในรูปแตกต่างไปกับศิษย์สองคนซึ่งกำลังเดินทางไปชนบท เขาทั้งสองกลับมาเล่าให้คนอื่นฟัง แต่คนเหล่านั้นก็ไม่เชื่อเช่นเดียวกัน ในที่สุด พระองค์ทรงแสดงพระองค์แก่อัครสาวกสิบเอ็ดคนขณะที่เขากำลังร่วมโต๊ะกินอาหารอยู่ ทรงตำหนิพวกเขาที่ไม่ยอมเชื่อและมีใจแข็งกระด้าง เพราะ ไม่ยอมเชื่อผู้ที่เห็นพระองค์ เมื่อทรงกลับคืนพระชนชีพแล้ว พระองค์ตรัสกับเขาว่า ท่านทั้งหลายจงออกไปทั่วโลกประกาศข่าวดีให้มนุษย์ทั้งปวง คุณผู้ฟังครับ ในที่สุดสาวกสองคนศิษย์สองคนนั้นก็ยืนยันว่า พระเยซูเจ้า เป็นผู้ใด ทันทีที่พระองค์แสดงตนในรูปแตกต่างไปกับศิษย์สองคน หลังจากนั้นพวกเขาก็รีบกลับมาที่เยรูซาเล็ม คุณผู้ฟังครับเพียงแต่อ่านเรื่องพระเยซูคริสต์เจ้าในฐานะบุคคลคนหนึ่งหรือคำสั่งสอนของพระองค์เท่านั้นยังไม่พอ เราต้องเชื่อ เชื่อด้วยว่าพระองค์ เป็นพระเจ้า เราต้องวางใจวางใจว่าพระองค์ทรงช่วยเราให้รอดได้ และเราต้องต้อนรับพระองค์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งชีวิตของเราด้วย นี่คือข้อแตกต่าง ข้อแตกต่างระหว่างการรู้จักพระเยซูเจ้ากับการรู้เรื่องของพระเยซูเจ้า เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังครับเมื่อเรารู้จักพระเยซูเจ้าแล้ว เรามีแรงดลใจอยากจะไปแบ่งปันข่าวดีกับผู้อื่นถึงสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำเพื่อเราหรือไม่ วันนี้พระเยซูเจ้าตรัสกับศิษย์ตรัสกับอัครสาวก ให้ออกไปทั่วโลก ประกาศข่าวดีให้มนุษย์ทั้งปวง บอกให้แก่ทุกคนว่าพระองค์ได้รับโทษทัณฑ์ความผิดบาปแทนแล้วนั่นเอง และคนทั้งปวงที่เชื่อในพระองค์จะได้รับการอภัยโทษบาป และดำรงชีวิตอยู่กับพระเจ้าตลอดนิรันดร์ และทุกวันนี้คุณผู้ฟังครับคริสตชนผู้เชื่อผู้เป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าในทุกส่วนของโลก ในทุกส่วนของโลกประกาศข่าวดีนี้แก่ผู้ที่ยังไม่เคยได้ยินยังไม่เคยได้ฟังเรื่องของพระคริสต์เจ้า สิ่งที่เป็นพลังผลักดันชักนำมิชชันนารีไปทั่วโลกและตั้งพระศาสนจักรของพระคริสต์เจ้าขึ้น คือความเชื่อ ความเชื่ออันเกิดจากการที่พระเยซูเจ้าทรงกลับเป็นขึ้นมาจากความตาย ทรงคืนพระชนชีพ เพราะฉะนั้นเราเคยรู้หรือไม่ว่า เราไม่มีความชำนาญหรือ ความตั้งใจจริงที่จะเป็นพยานเพื่อพระคริสต์เจ้า เราต้องประจักษ์เป็นส่วนตัวว่าพระเยซูเจ้าทรงฟื้นคืนพระชนชีพ และทรงพระชนอยู่เพื่อเราในทุกวัน ซึ่งเมื่อเราเติบโตขึ้นในความสัมพันธ์กับพระคริสต์เจ้า พระองค์จะให้เรามีทั้งโอกาสและกำลังที่จะบอกเรื่องของพระองค์แก่ผู้อื่นด้วย ท่านทั้งหลายจงออกไปทั่วโลก ประกาศข่าวดีให้มนุษย์ทั้งปวง ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้ว ขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่าน ทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ